ค่ะสวัสดีค่ะ ครูจิราพรแดงขนิษฐ์นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องสถาปัตยกรรมฐานข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสาระสำคัญคืออะไร ก็คือเป็นมุมมองแนวความคิดที่ใช้ในการอธิบายถึงรูปแบบและโครงสร้างของข้อมูลในระบบฐานข้อมูลนะคะ โดยไม่ขึ้นอยู่กับโครงสร้างจริงของระบบฐานข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าโครงสร้างจริงของระบบฐานข้อมูลคืออะไรนะคะ สาระการเรียนรู้เราเรียนแค่เรื่องเดียวคือสถาปัตยกรรมฐานข้อมูลนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ล่ะ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในระบบสถาปัตยกรรมฐานข้อมูลนะคะ เอามาดูนะคะ overview overview คืออะไร ก็คือสถาปัตยกรรมฐานข้อมูลนั่นแหละนะคะทีนี้สถาปัตยกรรมฐานข้อมูลเนี่ยมันจะมีหลายระดับใช่ไหมคะ มันก็จะมีระดับ external external เนี่ยคือภายนอกใช่ไหมคะ สถาปัตยกรรมระดับ conceptual conceptual เนี่ยก็พวกเนื้อหานะคะ เนื้อหาของของของข้อมูลนั้นๆนะคะ แล้วก็สถาปัตยกรรมในระดับ inter พวก inter international พวก inter ต่างๆ พวกนี้จะเป็นระดับที่อยู่ภายในภายในของระบบนะคะ ซึ่งระบบเนี่ยมันจะมี mapping นะ มันจะมี สาม อย่างนะคะใน overview ก็คืออันแรกใช่ไหมคะ มันจะเป็นเหมือนตัววงกลมอ่ะ ก็จะมีภายนอก แล้วก็วงกลมซ้อนกัน สาม อัน concept ภายใน แล้วก็ inter เล็กสุดข้างในสุด แล้วก็มี mapping โยงออกมา เดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันโยงออกมาอย่างไรนะคะ หรือจะเป็นสถาปัตยกรรมฐานข้อมูลกับระบบ Database เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของรายละเอียดแล้วกัน แต่นี้มันจะพูดบอกว่าถ้าสถาปัตยกรรมในระบบฐานข้อมูลเป็นการอธิบายถึงรูปแบบโครงสร้างพวกอ่า structure ต่างๆนะคะ ข้อมูลภายในระบบฐานข้อมูลทั่วไปในระดับแนวความคิดนะคะ ส่วนสถาปัตยกรรมของระบบฐานข้อมูลที่นิยมใช้ได้แก่พวกสถาปัตยกรรมฐานข้อมูลเห็นไหมคะ N นะคะก็จะเป็น เอ เอ็น เอส ไอ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีพวก Spark ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันคืออะไร ตัวนี้เห็นไหมคะ มันก็จะย่อมาจากเนาะ เอ เอ็น เอส ไอ American National เห็นไหมคะ Standard นะทีนี้ System Planning and Requirement นะคะ Community ได้แก่การแบ่งระบบนะคะ ฐานข้อมูลออกเป็น สาม ระดับนะคะ Inter เนี่ยเป็นระดับกลาง External เนี่ยเป็นระดับผู้ใช้แต่ละคน Concept เนี่ยอยู่ระหว่าง Inter กับเอ่อ External นะคะ ซึ่งระดับนี้จะเกี่ยวข้องกับกลุ่มของพวก User โดยตรงนะคะอ่ะมาดูนะคะ อันนี้มันเป็นผังรูปภาพการใช้นะคะ ที่ครูดาวบอกว่ามันจะโยงตั้งแต่ใช่ไหมคะ ถ้าพวก schema เนี่ย schema เนี่ยก็คือ แนวความคิดเนาะแนวความคิดนะคะแนวความคิดภายในแนวความคิดภายนอกนะคะแล้วก็แนวความคิดระดับสูงสุดจนไปถึง user user ก็คือใครคะคือผู้ใช้นะแต่ถ้าเราสมมุติว่าเราเป็นคนเขียนโปรแกรมหรือว่าเราเป็นคนสร้างเนาะเราก็ไม่ใช่ผู้ใช้แต่ถ้าผู้ใช้เนี่ยก็คือผู้ที่นำตัวโปรแกรมของเราไปใช้ก็คือผู้ใช้โดยตรงนะคะ ส่วนระดับนี้นะคะส่วน external เนี่ยเป็นระดับที่สถาปัตยกรรมที่เป็นข้อมูลภายนอกไม่ได้เกี่ยวกับโครงสร้างข้อมูลที่แท้จริงโครงสร้างในระดับนี้จะเปลี่ยนไปตามอะไรคะตามข้อมูลของผู้ใช้ในการนำไปใช้งานเช่นสมมุติว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยจะใช้ข้อมูลในการสร้างตารางใช่ไหมคะผู้ใช้ฝ่ายการตลาดมีความสนใจเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าดังนั้นมันก็จะแบ่งหมวดหมู่เนี่ยออกมาสมมุติว่าถ้า เราจะทำผู้ใช้เป็นผู้ใช้เกี่ยวกับงานด้านบัญชีใช่ไหมคะงานที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะของตัวเลขนะคะ เนี่ยเป็นการจัดการนะคะภาษาที่ใช้อ่ะมีภาษาที่ใช้มากมายนะอาจจะเป็นอ่า data sub language นะ data เอ่อ data requirement หรือจะเป็น ดี ดี แอล ดี เอ็ม แอล นะคะ ดี เอส แอล ต่างๆ host language ก็มีนะคะแล้วแต่เราจะเลือกใช้เนาะสถาปัตยกรรม conceptual นะคะ conceptual ก็เป็นระดับที่กล่าวถึงโครงสร้างข้อมูลในระดับแนวความคิดใช้แทนโครงสร้างทางกายภาพของข้อมูลที่แท้จริงที่จัดเก็บอยู่ในฐานข้อมูลเพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายถึงโครงสร้างข้อมูลจริงนะคะอีกอย่างนะคะการนำเสนอเนาะโครงสร้างข้อมูลพวกอ่า conceptual ต่างๆนะคะก็จะมีภาษาที่จะต้องมีคุณสมบัติโดยตรงนะคะ สถาปัตยกรรมตัวนี้จะพูดถึงสถาปัตยกรรมฐานข้อมูลที่กล่าวถึงโครงสร้างในภาษาระดับต่ำสุดนะคะกล่าวถึงโครงสร้างข้อมูลในระดับที่ใกล้เคียงจนถึงการจัดเก็บข้อมูลในหน่วยความจำสำรองของคอมพิวเตอร์นะคะโครงสร้างของข้อมูลเนี่ย Inter เอ่อ international เนี่ย record เนี่ยเป็นการนำเสนอเนื้อหาที่ใช้ในการจัดเก็บนะคะลำดับที่ประเภทข้อมูล index ต่างๆนะข้อมูลที่นำไปใช้โครงสร้างทางกายภาพนะคะเอ่อ physical เนี่ยใช้งานได้ไหมมีปัญหาตรงตรงไหนนะคะปัญหาที่แท้จริงเกิดจากอะไรนะคะอันนี้ schema นะ schema จะแบ่งออกเป็นสามระดับนะคะ external schema conceptual internal นะคะทีนี้ เราก็มาดูว่าในแต่ละระดับเนี่ยมันต่างกันยังไงมีตั้งแต่ภายนอกภายในเนื้อหาจนถึงสุดท้ายนะคะในระดับการทำงานเนาะ Mapping ล่ะ Mapping คืออะไรคือข้อมูลนะคะคือมุมมองข้อมูลนะคะที่มีต่อสถาปัตยกรรมในระดับที่สูงกว่าสามารถถ่ายทอดมุมมองนั้นนะคะไปยังสถาปัตยกรรมที่ต่ำกว่าได้ซึ่งเป็นหน้าที่ของ Database ใช่ไหมคะในการจัดการจัดเรียงข้อมูลต่างๆนะคะเช่นการถ่ายทอดมุมมองจากระดับนะคะ Conceptual ไปยังระดับ โครงสร้างระดับ schema นะคะแปลงเป็นโครงสร้างระดับกายภาพเพื่อใช้ในการจัดเก็บข้อมูลพวก record ต่างๆได้ด้วยนะคะส่วนตัวนี้ล่ะนะคะมันจะย่อออกมาอะไรบ้าง ดี บี เอ เป็นผู้กำหนดโครงสร้างในระดับ conceptual นะคะ ดี บี เอ เป็นผู้กำหนดโครงสร้างในระดับ international นะคะ ดี บี เอ ตัวนี้ทดสอบว่าสามารถตอบโจทย์ปัญหาได้ไหมแก้ได้ไหมผู้ใช้หรือใครมีปัญหาตรงไหนไหมคะนอกจากนั้นเป็นผู้กำหนดรักษาความปลอดภัยกฎที่ใช้มีความถูกต้องของข้อมูลไหมโอเคไหมมีวิธีการสำรองข้อมูลไหมกู้คืนข้อมูลได้ไหมถ้าข้อมูลมีปัญหา error เนี่ยสามารถจัดการกับปัญหาตรงนี้ได้ไหมเราจะต้องทำระบบสำรองเอาไว้นะคะเพราะถ้าเราไม่ทำระบบสำรองเอาไว้มีปัญหาแน่นอนถ้าสมมุติว่าเราสร้างไปแล้วครึ่งหนึ่งสมมุติอ่ามันมีปัญหาหรือว่าเกิดขัดข้องขึ้นใช่ไหมคะมันก็จะจบเลยนะคะเราก็ต้องเริ่มใหม่ดังนั้นเราก็ต้องทำการเก็บข้อมูลไว้เรื่อยๆนะคะสำรองข้อมูลไว้นะคะ อันนี้เห็นไหมคะในส่วนของ user เนี่ยเขาก็จะไล่ออกมาเดี๋ยวเวลาทำงานเนี่ยครูจะให้นักเรียนไปเขียน schema นะพวก schema ก็คือสถาปัตยกรรมข้อมูลก่อนร่างโครงสร้างออกมาว่ามีอะไรบ้างนะคะแต่ละโครงสร้างเราจะได้จัดการกับปัญหานั้นถูกนะคะ ตัวนี้ล่ะ ดี บี เอ็ม เอส นะคะ Database Management System นะคะเป็นความสัมพันธ์กับสถาปัตยกรรมของระบบฐานข้อมูลเนื่องจากต้องทำหน้าที่คำสั่งนะคะทั้งในกลุ่มภายนอกภายในแล้วก็แนวความคิดต่างๆนะคะเพื่อได้ข้อมูลจากฐานข้อมูลระดับเดียวกันมาเอาข้อมูลพวกนี้มารวมกันนะคะแล้วก็แสดงผลกับผู้ใช้งานกับ User ได้อีกด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ล่ะความสัมพันธ์ของฐานข้อมูลกับสถาปัตยกรรมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะเห็นไหมคะมันมีความสัมพันธ์กันโดยที่ว่าตอนแรกก่อนเราสร้างพวก database อะไรเนี่ยเราจะต้องออกแบบพวก schema ออกมาก่อนออกแบบโครงสร้างลักษณะต่างๆให้มันถูกต้องให้มันใช้ได้ก่อนพอเราออกแบบพวกนี้ใช้ได้มีความถูกต้องอะไรเรียบร้อยแล้วเราจะได้นำข้อมูลพวกนี้ไปใช้งานได้จริงนะคะมันจะได้ไม่มีความผิดพลาดหรือเกิดการ error หรือมีปัญหาอื่นๆเนาะ สรุปนะคะพวกสถาปัตยกรรมเนี่ยมันเป็นสถาปัตยกรรมที่ใช้กำหนดโครงสร้างเนาะในแต่ละมุมมองแตกต่างกันออกไปแบ่งออกเป็นสามระดับนะคะในแต่ละระดับมีระดับภายนอกภายในแล้วก็ระดับแนวคิดเนาะ มุมมองในสถาปัตยกรรมน่ะมันจะสูงกว่ามุมมองที่การถ่ายทอดไปยังมุมมองในระดับภาษาที่ต่ำกว่านะคะทำให้ระบบฐานข้อมูลสามารถรองรับผู้ใช้ได้หลายระดับโดยที่ในแต่ละระดับเนี่ยมันจะมีความยากง่ายไม่ไม่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะคะก็จะเน้นจากง่ายไปนะคะบางอันยากหน่อยนะเหมาะกับผู้ใช้ระดับนี้นะคะหรือผู้เขียนโปรแกรมระดับนี้นะคะบางคนก็อาจจะใช้ซอฟต์แวร์ที่ง่ายๆที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแต่เวลาใช้จริงใช้กับองค์กรเล็กๆนะคะหรือว่าเป็น หน่วยงานร้านค้าที่ไม่จำเป็นต้องมีขนาดใหญ่มากนะคะ อ่ะวันนี้นะคะครูก็ฝากให้นักเรียนไปทบทวนด้วยนะคะในสิ่งที่ครูสอนไปนะคะในเรื่องนี้เรื่องนี้จะไม่ค่อยยากเนาะเพราะว่ามีรายละเอียดเนื้อหาอะไรนิดหน่อยแต่นักเรียนจะต้องเข้าใจในส่วนของ schema ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้าขอบคุณค่ะ